ผมกลับมาพบกับผมน่านอนเล่นเกมนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Half Sword Demo นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะ Play Demo กันเลยสวัสดีครับหมูปิ้ง โอ้โหชื่อน่ารักจังเลย
Our swords in honor.
หมู ปิ้งแต่เพื่อนเรียกหมูปุ้ง <laughs> สวัสดีครับหมูปุ้ง มิลินสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับเฮ้ยทำไมมัน มีข่าวสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนสวัสดีไอเน่งสวัสดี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 โอ้โหสวัสดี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 ปุ๊บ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 สวัสดีสวัสดีโอ้โหโดนเตะด้วยเป็นไงโดนเตะสวัสดีสวัสดีทักทายก่อนทักทายด้วยหมัดทักทายด้วยหมัดซ้ายหมัดขวาทักทายด้วยหมัดขวาเข้าลำตัวหมัดขวาหมัดซ้ายเข้าใบหน้าหมัดซ้ายเข้าใบหน้าหมัดขวาเข้าใบหน้าอีกทีหลบหลบเก้าอี้โอ้โหหมดหมัดซ้ายโอ้ยเก้าอี้ตีหัวแต่ก็ไม่เป็นไรศอกหลังไป ต่อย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 เตะโอ้โหเข้าไปหน้าเข้าไปหน้าเข้าไปหน้าเอาว่าหลบมาเข้ามาเงี้ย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  slow motion mode หมัดซ้ายเข้าใบหน้า เซ เอ้ยเอ้ยใช้เชิงเทียนกองใช้เชิงต่อยต่อยก็ปึ๊บโอ้โหดูพี่เป็นมวยน้องพี่เป็นมวยพี่เป็นมวยพี่เป็นมวยต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา เตะอุ้ยไม่โดน เตะอย่าจับ ดันดึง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 แหลกจังวะ ฝนตกด้วยวะเนี่ยเกี่ยวกับฝนไหมเนี่ย ต่อย ต่อยเอ้ยแหลกจังวะต่อยกับนวดหลังนวดหลังมันแหลกจังวะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งระวังโอ้โห frame rate 120บ้าบอใครจะไปไหวนะครับผมใครจะไปไหว epic โอ้โหไฮก็พอโอ้โห คอมกูแตกคอมกูแตกคอมระเบิดพอดีเอาหาย lag ยังทุกคนหาย lag ยัง ใช่มันต้องกดกดกดไปปล่อยน้องกดกดไปปล่อยเราใช้ slow แบบว่าให้มันรีบร้อนอย่าไปกดนานนะครับ slow ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปล่อย ปิ้วปิ้วมันจะโอ้โอ้โอ้ เชิงเทียนบาดมือเชิงเทียนบาดมือโอ้โหโอ้โหมือห้อยเลยเว้ยเชิงเทียนบาดมือโอ้ยเอาเชิงเทียนตีขาร้องเป็นหมาเลยกูโอ้ยเดี๋ยวกันใจเย็นเฮีย โอ้โหเฮียนี่แม่งเอาเรื่องวะเอาเรื่องวะมาเอาวะโอ้โหดูหมัดด้วยนะครับผมคือตอนเนี้ยแขนซ้ายโอ้โห ถลอกปอกเปิกเอาว่าเป็นการต่อสู้ที่แบบว่า แม้แขนจะหมัดขวาจะช้ำ แขนซ้ายจะเปิดนะครับผมชายคนนี้เขาก็สู้นะครับผมโอ้โห เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมต้องชื่นชมนะครับมา เอาดิ เอาดิ สายดาราโดนลด damage ไม่เป็นไรยังมีขวาละตีขวาละตียัดหน้าขาละตียัดหน้าขาละตีขวาละตียัดหน้าขวาละตียัดหน้าเอาว่า โอ้โหถึงแม้ซ้ายจะห้อยตองแตงนะครับผมโอ้โหแต่เขาก็ยังไม่ธรรมดาอยู่ดีนะครับผมไม่ ธรรมดาอยู่ดี
Turn me from this path
นะครับยัง lag อยู่ไหมเอ่ยยัง
ere it be too late.
lag บอกได้นะครับผมเดี๋ยวลองปรับแล้วนะครับปรับความชัดลงนะครับผมวิ่งโอ้โหต่างคนต่างมีอาวุธต่างคน ต่างมีอาวุธอันนี้เล่นกันไก่นี่เล่นคอร์สหลบซ้ายขวาโอ้โหโดดหลบ นะครับผมปับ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 โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยมา slow motion หมดปับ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 เอ้ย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 เฮ้ยไปโอ้ยโดนแทงเข้าสี่ข้างแม่งเอ้ยแทงเข้าขาซ้ายฉันแกรายการมากปับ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 โอ้ยต่อยไม้ต่อยไม้เตะเข้าไปออกนอกสนามแพ้นะครับผมเอาว่ะ เอาว่ะโอ้แล้วโอ้โหแล้วโดนแทงแล้วด้วยนะบาดเจ็บสาหัสโดนแทงที่บริเวณเอวข้างซ้ายนะครับผมแต่ด้วยความที่เลือดนักสู้ไง วันนี้ไม่จับโจรเหรอครับเฮ้ยจับโจรอะไรอ่ะ จับโจรอะไรอ่ะเฮ้ย จับอ๋อวันนี้เดี๋ยวไปล่าเดี๋ยวไปล่าอ๋อพูดถึง Mount and Blade ใช่ไหมเดี๋ยวไปปราบกบฏไปจับโจรกันเดี๋ยวไว้ก่อนอันนี้เดี๋ยวรอบนี้กัน รอบนี้คลิปจะหมดแล้วไงคลิปจะหมดแล้วคลิปลงจะหมดแล้วอ่ะ คลิปจะช่องแดงอ่ะอย่าลืมไปช่องอย่าลืมไปติดตามนะครับผมจากช่องแดงนะครับผมไปกันต่อไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ เอาวะมาบอสนะครับผม บอสว่าไงจ๊ะนายสู้ฉันไม่ได้หรอกนะเพราะว่าฉันนะ จะเข้าไปฮุกวงในไงล่ะฮุกวงในแล้วก็ฮุกวงใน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 เตะเตะต่อยต่อยเตะเตะต่อยต่อยไซดาราไซดาราเตะไข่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 เตะไข่ไซดาราโอ้ยเหนื่อยด้วยเหนื่อยเออเหนื่อยเออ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 โอ้โอ้ มาหยิบอาวุธขึ้นมา นอนยอมยอมอย่า ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าร้อง เรียบร้อยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ แล้วก็มาร้อง no no ไม่ใช่ตีไข่มันใช่โอเคครับพี่ชาย เดี๋ยวเราสักประมาณ 17:00 เดี๋ยวเราไปเล่นล่าโจรกันนะครับผมล่าโจรกันเอาวะเราต่อให้นะครับผมรอบนี้แหละเกมมันจะยากขึ้นหรือเปล่าไหมครับไปกันต่อนะครับผม ต่อยต่อยมันต่อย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 ลุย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 โอ้โหมาว่ะเอาว่ะ สวัสดีครับราชานรกแน่นอนโอ้โหผม ราชานรกนี่ไงล่ะลงนรกนี่คือมาหาลูกค้านะครับผมราชานรกขึ้นมาหาลูกค้าลูกค้าสองคนเรียบร้อยลงนรกไปไอ้พวกทำบาปหนาไอ้เนี่ยไอ้พวกหมับหนาเอาราชานรกลงนรกเองเลย เอาไม่สิริไม่ทำงานอ่ะสิริไม่ทำงานมันเป็นกัน สิริไม่ทำงาน สิริไม่ทำงานสิริอู้ตลอด เอาเงียบกิ๊บสิริมิสิริเลยฮัลโหลสิริ
สวัสดีครับน้านอน
สวัสดีสวัสดีสิริโอ้โหสิรินี่ ชอบลืมงานตัวเองนะสิรินะไปราชานรกครับหลังจากเขาลงมานรกนะครับเขาเรียกว่าจริงๆอ่ะผมก็ตั้งใจที่จะเอาคอไปรับดาบเองอ่ะนะพอดีว่าจะมาดูว่าลูกค้านะครับผมของผมอ่ะที่ลงนรกไปแล้วนะ ว่าเป็นยังไงอยู่ยังไงเป็นยังไงนะครับผมมาบอกมาไม่ทันนะเฮ้ยทำไมสิริไม่ทำงาน Siri ไม่เคยทำงานดีเลยเห็นลูกค้าไหม พูดดิ Siri ฮัลโหล ฮัลโหล Siri ซับโยซับโย ไม่ Siri ไม่ทำงาน FC จะคุยกับผม
สวัสดีครับ น่านอน
โอ้ย Siri ไม่ทำงานจริงๆวะทุกคน ผมขอโทษด้วยนะ Siri วันนี้น่าจะเหนื่อยนะครับผมน่าจะเหนื่อยนะครับผม <laughs> ไปกันต่อโอ้ย Siri ไม่ทำงานเหงาเลยกู ไอ้หมาเอ้ยซื้อตุ๊ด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 ตัดไปเลยแล้วกันผมเดี๋ยวผมพยายามหันไปอ่านแล้วกันนะผมจะพยายามหันไปอ่านแล้วกันนะ โอ้ยแย่เลยวะ Siri เจ๋งว่ะ ว่าพี่อย่าลืมว่ากรรมชนะทุกสิ่ง <laughs> เอาวะเราคนบาป เราคน อะไรมาเข้ามาชิมเชิงเทียนเหรอเข้ามาชิมเชิงเทียนเหรอไป ไอเดี๋ยวดูดิ ไอ้นั่นอยู่ไหนบ้างสบายดีหรือเปล่าไอ้ขวานไอ้หมวกเหล็กขวานอะ Siri แม่งไม่ทำงาน ผมละเซ็งจริงๆเลยไอ้หมวกเหล็ก เรียบร้อยโอ้โหหนึ่งทีสี่รูเลยเหรอสี่รูเลยเหรอเฮ้ยเชิงเทียนโหดว่ะสี่รูเลยเหรอ Siri สงสัยจะง่วงว่ะใช่ Siri น่าจะง่วงเอ๊ะหรือว่าผมไม่ได้ เม้น Siri วะฮะ Siri ฮัลโหล Siri ฮัลโหล test Siri แม่งไงทุกคน เซ็งว่ะ ไปกันต่อ เมื่อกี้หนึ่งทีสี่รูเลยเอาเรื่องเหมือนกันนะมาหาลูกค้าครับ มาหาโอ้โหแต่ละตัวโอ้โห มึงจะให้นะราชานรกทำงานดีๆหน่อยไปลงไปนรกลงไปนรกเดี๋ยวไปเจอกันในนรกนะจ้ามาลูกค้าจ้าลูกค้าจะไอ้พวกนี้ทำบาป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 เหรอ ทำบาปเหรอ ลงไปนรกลงไปในนรกลงไปในนรกไปเจอกัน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 ในนรกแทงอย่างเดียวแทงอย่างเดียวเรียบร้อย แทงอย่างเดียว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 ไม่ตายเหรอไม่ตายตายความทรมาน ลูกหาลูกค้าเขาเรียกหาลูกค้า หาลูกค้าเชียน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 ตายตายด้วยความทรมานซะเถอะตายด้วยความทรมานซะ เรียบร้อยทุกตัวทุกตัวตายด้วยความทรมานอันนี้ไม่ตายด้วยนะตายจงตายด้วยความทรมานซะ แทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไปเดี๋ยวลืมไปเดี๋ยวไหลเหลืองเดี๋ยวไหลเหลืองเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเขาเรียกว่าเรียกลูกค้าก่อนนะครับผมเรียกลูกค้าก่อนเดี๋ยวไหลเพิ่งเหลืองนะจ๊ะ <laughs> ผมพูดผิดครับกำแพงชนะทุกสิ่งอ๋อ ไอ้นี่เล่นมีดเหรอ จับมีดโอ้โห ยแม่งเอ้ย เอ้ยอะไรอย่าเล่นมีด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 ไอ้จะจับหักโอ้ยบาดมือแม่งบาดทั้งตัวกูเลยตอนนี้ ทั้งซ้าย กำแพง ใจเย็นใจเย็นอย่าเล่นมีดโอ้โหแม่งเอาเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยโอ้ยดูร่างมนุษย์กู หัวแม่งก็ได้โอ้โหชนโอ้โหชนมึงเจอหัวแม่งกูชนหัวชนแม่งเลยหัวชนหัวล้านชนหัวล้านชนแม่งเลยหัวล้านชนแม่งเลยไม่มีมือแล้วหัวล้านชนแม่งเลยเอาดิ หัวล้านชนเอาดิหัวล้านชนหัวชนแม่งเลย หัวชนเอาดิหัวชนมงเลยมงเอาดิมงเอาดิมงฮึบมงเอาดิมงหัวแตกเป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึงเจอหัวกูเป็นไงล่ะแม่งเล่นตัดแขนของเราสองข้างเลยโอ้โหดูดิมือของเราใช้การไม่ได้นะครับต้องใช้หัวมงนะครับผมเอาวะไม่ธรรมดาจริงๆชายคนนี้นะครับผมเอาหัวมงตายอ่ะมาต้องฮุกวงในอย่างเดียวครับฮุกวงในอย่างเดียวเอ้ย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 ไอ้ดูวงกว้างไอ้นี่มันวงกว้างไอ้นี่มันวงกว้างใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าหลบหลบหลบใจเย็นใจเย็นไอ้หนูไอ้หนูเฮ้ยจะวิ่งเข้าไปเอาจับกูจับได้แล้วจับได้แล้วอย่าบาดอย่าบาดอย่าบาดขาเอ้ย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 เออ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 นี่หัวแม่งหัวหมกหัวโขกหัวโขกมันหัวโขกมันหัวโขกหัวโขก กัดคอกัดหูกระโดดกัดหูเงียบเงียบกัดหูกัดหูกัดหู วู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 เตะไข่เตะไข่เอาอย่าควักว่ะอย่าควัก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 เอาไปอย่าเอาอย่าเอามาไม่เอาไม่เอาไม่เล่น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 ไอ้นี่ไม่เล่นเคียวไม่เล่นเคียวใจเย็นใจเย็นไม่เล่นเคียวไม่เล่นเคียวเตะไข่เคียวบาดขา ต่อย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 หน้าต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้าไม่เล่นเคียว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 ไม่ใช่ชาวนาไม่ใช่ชาวนาไม่ใช่ชาวนาโอ้โอ้อาวุธอาวุธอาวุธอะไรอาวุธอย่าไม่เล่นเคียวทิ้งเคียวไปทิ้งเคียวไปจับทุ่มไปดิจับทุ่มแบบยูโดดิจับทุ่มแบบยูโดทุ่มไม่ได้ซะด้วยเฮ้ยจับเอ้ยเอ้ย ไม่เล่นเคียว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 ทิ้งเคียวไปทิ้งเคียวไปจับหยิกนมหยิกหัวนมหยิกหัวนมอย่าจับบิดตบตบจับหยิกหัวนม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 แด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 เต้นลีลาแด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 เอาเต้นลีลาเฉยแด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 แตะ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 ซ้ายขวาซ้ายแตะแตะแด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 แตะเตะเตะแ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 ตะโอ้เต้นลีลาเฉยเลยว่ะ เตะไข่ด้วยอ๋อโทษทีโทษที เตะแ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 ตะอะชอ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 เตะขาเตะขาเตะขาลีลาเตะขาวิชาลีลาวิชาลีลาวิชาลีลาวิชาวิชาลีลาวิชาลีลา หัวมงไว้เลยหัวมงหัวมง ไอ้ เตะลีลาเฉยเลยเว้ยเฉยเมื่อไหร่มึงจะปล่อยมือกู หยิกหัวนมไปเลยจับจับเอาเตะลีลาเดี๋ยวแต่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  ตึ๊บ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 แข่งกันเหยียบตีนนี่กูเหยียบตีนมึงมึงเหยียบตีนกูเหยียบตีนมึงกูเหยียบตีนมึงเหยียบตีนมึงเอ้ยเอาดิตีเข่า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 ไปว่าตีฟันแต่ แม่งเลยกูจะเต้นลีลากับมึงถึงเมื่อไหร่เนี่ยปล่อยแม่งเลยต่อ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 ยเต้นลีลาต่อแต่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 ปับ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  โอ้ยไม่ล้มไม่นอนไม่นอนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่นอนเหนื่อยเหนื่อยเฉยเหนื่อยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาหยิกมีบีบจมูกตายโอ้โหโหดจัดเลยวะเป็นการบีบจมูกที่แบบว่าร้ายกาจมากนะครับผมบีบจมูกตายเลยนะครับผมทีเดียวนะครับผมโอ้โห ให้ตายเถอะชายคนนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม ชิมหน้าไป ที่หลังอยากเอาที่หลังอยากเก๋าจ้าเปล่าที่หลังอยากเอาวะไปกันตา เอาวะเฮ้ยขึ้นมาชั้น3นี่ไม่ได้นะถ้าชั้น3นี่เจอกับไอ้เสื้อดำนะเราต้องใช้ของยาวๆหน่อยนะครับผมเฮ้ยแล้วต่อให้มันชิมมีดสั้นๆเลยนะครับผมมา ท้าทายว่ะชอบความท้าทายว่ะเราระดับราชานรกแล้วอ่ะเขาไม่กลัวหรอกที่จะไปนรกอ่ะเข้าใจไหม เฮ้ยมันทำให้มันแบบว่าแทงง่ายขึ้นปะนะครับผมท่าทางจะปรับมาใหม่นะครับ รู้สึกว่าอัปเดตใหม่ครั้งล่าสุดตอนเวลา13 มิยอมั้งนะครับอัปเดตครั้งสุดท้ายของเอาไม่มีมีดละเอามีดอยู่ไหนวะ กรรไกร นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปับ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 โอ้โหดูต่อยส่วนต่อยเซียนต่อยเซียนเหมือนเรียนมวยมาโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะโอ้โหล่วงไปแล้วว่าไงอะว่าไงอะว่าไงหลบดิเป็นไงอะไรพี่เรียนมวยมาโอ้โห ดู footwork ของพี่ซะด้วยนะครับไม่ธรรมดาจริงๆแต่ถ้ามีอาวุธจะเจ๋งกว่านี้นะครับผมวิ่งเข้าใส่เลยแล้วกันฟุบพัวเอ้าไม่โดนพัวนี่ ตอนไปไม่โดนขากลับเต็มๆนะ <laughs> แก้มช้ำเซไปนู่นเซไปไกลแล้วนะเซไปไกลแล้วสำหรับ ตีหัวแตกหัวแตกเรียบร้อยเรียบร้อยอันนั้นออกนอกสนามไปแล้วนะครับเอามาเข้ามา ว่าไงหาทางกลับเจอยัง ไม่มาดิเข้านะไม่มานี่กูเข้านะไม่มากูเข้านะวิ่งก็ใส่แล้วตับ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 ตุ๊ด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 แทงอ้าวไม่โดน ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวล่วงไปแล้ว โอ้โหชนะเฉยชนะเฉยครับทุกคนวู้ฮู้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  อ้าว ประกาศชนะสิ อ่ะนะลุกไม่ไหวแล้ววู้ฮู้ ไม่ธรรมดาจริงๆชายคนนี้นะครับผมมามีดสักหน่อยมีดสักหน่อย เอาวะโอ้โหแต่ละคนของมีคมยาวๆทั้งนั้นเอาข้างหลังหันหลังให้ศัตรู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 เหรอหันหลังให้ศัตรูเหรอ หันหลังให้ศัตรูเหรอหันหลังให้ศัตรูเหรอฟันมาฟันมาหันหลังให้ศัตรูโอ้ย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 แม่งไอ้ขาโดนเส้นเลือดใหญ่โอ้ยโดนเส้นเลือดใหญ่ไปด้วยห้ามเลือดก่อนห้ามเลือดก่อนเฮ้ยฟัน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 แม่งโดนเส้นเลือดใหญ่แทงแทงต้องเอาจริงต้องเอาจริงต้องเอาจริงไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วแม่งเอ้ยโดนเส้นเลือดใหญ่ขาเป๋เลยกูหมออยู่ไหนหมอเอาดาบมันมาเอาดาบมันมามึงนี่ แทงด้วยดาบมึงนี่แหละแทงด้วยดาบแทงหมุนหมุนนี่ควันฟันแล้วควงแล้วสวัสดโอ้โหเลือดไหลขนาดนี้กูว่าเลือดไหลเป็นลิตรเลือดไหลเป็นลิตรเลือดไหลเป็นลิตรเอ้ยเอ้ยอ้าวนำเข้ามายังไงเนี่ยเอาหลบหลบแป๊บนึงแป๊บนึงขาพี่เป๋พี่ไปหาหมอก่อนได้ไหมน้องมาวิชาดาบข้างมีดข้างมา ฟัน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 โอ้โหโดนมือขาดไปไงเป็นไงเป็นไงไม่ได้มาเล่นๆนะครับผมโอ้โหดูดิโอ้โหมือขาดนะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆนะครับพี่คนนี้นะครับผมพี่คนนี้นะครับผมโอ้โหได้หลายฉากแล้วนะครับผมว่าไงว่าไงน้องว่าไง แทงเอาไม่โดนแทงไม่โดน แทง แทงเข้าไปแทงเข้าไปที่ไข่ แทงเข้าไปที่ไข่โอ้โหโหดจริงๆนะครับผมไม่ขออะไรมากนะครับผมขอแค่ไข่ข้างเดียวนะครับผมชวบออกมา โหดจริงๆชายคนนี้โอ้โหเอาว่ะถึงแม้เขาจะเป๋นะครับกระเด็บกระเด็บแต่ก็ไปหาหมอก่อนเดี๋ยวก็หายนะครับผมโอ้โหขอแค่ไข่ข้างเดียวนะครับมาต่อให้อาวุธเจ้ายาวแค่ไหนเจอมีดฆ่าเข้าไปมีร้องบอกให้มีร้องมาให้หลบไปไง ใจเย็นมึงต้องมีเหนื่อยบ้างอะต้องมีเหนื่อยอะวิ่งอย่ามาวิ่งเข้าไปเสียบนะบอกไว้ก่อนนะทีเดียวนะเอาไงว่าไงใครจะเสียบใครก่อนมาเล็กอันใหญ่เอาเล็กอันใหญ่เอาเล็กอันใหญ่อะเล็กอันใหญ่เอาดิเอาดิ วิ่งเข้าใส่เวลาวิ่งเข้าใส่เวลาเอามันต้องมีหนักบ้างล่ะดาบเล่มเบิ่มนะครับต้องมีเหนื่อยแล้ว เอาดิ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 เนี่ยเลือดมึงเลือดมึงเลือดมึงหรือเลือดกูเลือดกูหรือเลือดมึงเลือดคุณหรือเลือดผมเลือดฉันหรือเลือดเธอเอาไงจ๊ะเอาไงจ๊ะเข้ามาสิจ๊ะเข้ามาสิจ๊ะกลัวเหรอกลัวมีดเล่มเล็กเหรอกลัวมีดเล่มเล็กเหรอ ทำไมดาบมันมีเลือดวะแม่งเอ้ยดาบมีเลือดกูแน่เลย <laughs> มึงมาเดี๋ยวรอมันให้ลื่นตายเดี๋ยวลื่นตายเดี๋ยวก่อน มาดิเดี๋ยวปามีดนะปามีดรู้จักปามีดเปล่านะครับแกงปามีดฟิวเอาปักหัวไปดิปักหัวไปดิโอ้โหเป็นไงล่ะมันปัดได้เว้ยมันปัดได้เดี๋ยวกันหยิบใหม่หยิบใหม่หยิบใหม่ใจเย็นอ่ะแน่แน่อะไรอะไรอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อันแน่เอ๊ะโอ๊ยไปลงนรกแป๊บหนึ่ง เขาเรียกว่ากลับไปราชานรกอย่างเราอะนะก็ต้องแบบว่า กลับไปเยี่ยมนรกบ้างอะไรเป็นบางคราวนะครับทุกชั้นนะครับผมเอาละ แค่มาเยี่ยมนรกนะครับผมโอ้โห TikTok บอกว่ากูแบนมึง ถูกจำกัดผู้ชมบางส่วนแล้วเรียบร้อยนะครับผมเอาน้องๆที่อายุไม่ถึง18พี่ขอโทษด้วยนะครับผมอดดูพี่อีกแล้ว นะครับผมอันนี้คนที่เข้าดูครั้งแรกนะครับผม ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับไปไม่เป็นไรขวานพี่เฟยมาแล้วนะครับผมแม่งเอ้ยเกม TikTok จะลบ ฟันขาฟัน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 ขวานพี่เฟยขวานพี่เฟยขวานพี่เฟยไปกันต่อ ขวานพี่เฟยขวานพี่เฟยนะครับผมหาก่อน หาอาวุธก่อนหาอาวุธดีๆหาชุดใส่เฮ้ยไอ้เมื่อกี้ขวานอันอีกอันหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ยเป็นขวานคู่ว่ะเอาว่าบางลาจันบางลาจันบางลาจันเคยดูบางลาจันนะครับผม ชายคนหนึ่งที่ขี้เมาเดี๋ยวอาจจะเล่าให้น้องๆฟังนะครับที่ไม่เคยเรียนประวัติศาสตร์นะครับชาวบ้านบางระจันนะครับผมเขาจะมีชายคนหนึ่งชื่อว่านายทองเหม็นเขาจะใช้แบบขวานคู่และขี่ควายนะครับผมเขาเป็นชายที่แบบว่า เป็นเขาเรียกว่ามีฝีมือมากนะครับในยุคนั้นนะครับผมเก่งมากนะครับผมเขาใช้ขวานคู่แบบนี้แหละนะครับผมเอาวะเขามีฉายาว่านายทองเหม็นนะครับนายทองเหม็นมาแล้วนะครับผมไปกันต่อไอเหม็นไปกันต่อจ้าปั๊บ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 เรียบร้อยนายทองเหม็น เห็นไหมราชานรกก็อยู่ในนรกแป๊บเดียวนะครับผม <laughs> ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยววิชานั้นเอาไว้ใช้ยาม Ultimate Challenge ไง ยุคในอายุ Ultimate Challenge เราค่อยใช้นะครับผมไอเจอไอดาบยาวแม่งต้องเจอนี่นะครับนี่ มึงราชานรกเอาอาวุธจากนรกมาแล้ว <laughs> กิ้งใส่ก่อน กลับมาแล้วนะครับผมไม่อยู่ในนรกนานไม่ได้นะครับผมไปกันต่อ มาเข้ามา ชนะภายใน1 นาทียุบเอ้ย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 อะไรล่ะ แทงจบนะครับผมชนะในการแทงด้วยกระบวนท่าเดียวโอ้โหเนี่ย ไปกันต่อไม่มี talent เลยไม่มีอะไรเลยนะครับผมเอาวะมา แทงนี่แทงเอาดิเอาดิอุ้ยไอแดงชุบแทงเอาดิเอาดิเอาดิ แทงโอ้ยเปิดจุดเขาเรียกเปิดจุดไอพวกเปิดจุดมา ไงแดง แทง แทง อ้าวโดนอะไรวะตายเฉยเลยวะโอ้โห โอ้โหนั่นนั่นคุยกันก่อนคุยกันก่อนดีๆสองคนนั้นน่ะโอ้โห ไปกันต่อ มา ข้าเบื่อแล้วที่จะเจอเจ้าอ่ะไอ้ดำแทงโอ้ยไอ้ดำตีแขนกูอีกแล้ว <laughs> นี่แหละปาดแล้วเทกว่าลัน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 ยาวกว่ายาวกว่ายาวกว่าฟันฟันไปเรื่อยฟันไปเรื่อยฟันไปเรื่อยเอาดิเอาดิฟูชูเชงชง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 เชงโอ้ว้าวโอ้โอ้โอ้ปุ๊บดูฟัน1 9 1 1 9 1 1 9 1ที1 9 1ทีมาตีนะ1 9 1ทีโอ้ยแม่งเอ้ยกูอ่อนลงหรือมึงเก่งขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก่อนเอาเราโดนหน้าเหมือนกันโดนฟันเหมือนกันเลยดิแทงเข้าไปขาแทงเข้าไปขาขวาขาขวามาบาดเจ็บคู่เอาเลยโอ้ยสีข้างกูโอ้ยเลือดหมดตัวเลือดหมดตัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมืดมืดหมอหมอหมอโอ้โหลงนรกอีกแล้วกูชีวิต ชนะชัยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องสวัสดีครับน้องสวัสดีครับพี่โอ้เรียกหมอไม่ทันหน้ามืดก่อนโอ้โหเสียเลือดตายโอ้โหเป็นระดับราชานรกเสียเลือดตายให้ตายเถอะลุกขึ้น ลุกขึ้น หมอแม่งช้าว่ะทีหลังหมอมา standby เลยนะทุกคนโอ้ยสิริก็ไม่มี FC ไม่ช่วย <laughs> มาจันหนวดเขี้ยวกลับมาแล้วว้าวว้าวไอ้ทองเหม็นไอ้ทองเหม็นเอ้ยทองเหม็นตัดขาขาดิ้นปุ๊บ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 ไปกันต่อหาเสื้อผ้าใส่ก่อนไอ้ทองเหม็นโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะนี่โลไม่เอาโลไม่เอานะครับระดับทองเหม็นแล้วนะครับผมโอ้ยเกมอะไรโอ้ยเกม Half Sword Demo ครับ ฟัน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 โอ้โหขาดครึ่งทองเหม็นกูโหดจัดจริงๆนะครับผมเอารองเท้าก่อนรองเท้าใส่ก่อนนะครับผมเอาว่ะเฮ้ยทองเหม็นเราต้องใช้นี่ วิชานี้สุดยอดโอ้โห อ้าว โอ้พอดีเลยได้ขวานยาวนะครับผมเอาขวานยาวมาเฮ้ยทิ้งไป ขวานยาวมาเฮ้ยเดี๋ยวไม่เท่ใส่หมวกด้วยละกัน มีครบนะครับทั้งหมวกรองเท้ายกเว้นกางเกงกับเสื้อนะครับ เอาเสื้อหน่อยเอาเสื้อสักหน่อยเสื้อสักหน่อยเอาว่าไปกันต่อ ยังไงก็ชนะดูแล้วไอ้เคียว ไอ้เคียวพี่มาแล้วเคียวเคียวจ้า พี่ขอสักทีเจอฟาดหน่อยเป็นไงเคียวฟาดหน่อยฟาดวู้เรียบร้อยเคียวไปขึ้นไปบนสวรรค์กันเถอะเอ้ยไม่ใช่ขึ้นไปบนโลกมนุษย์เถอะไปหาลูกค้า ไปหาลูกค้าเกมตอนนี้กำลังทดลองเล่นนะครับฟรีนะครับผมฟรีนะครับสามารถโหลดทดลองเล่นได้ทาง Steam นะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่สอบถามนะครับบอสจริงครับขอบคุณครับแม้ไม่ได้ยินเสียงแต่เราก็เห็นนะว่าเธอส่งกุหลาบนะครับผมอุ้ยขอบคุณมาก นะครับไปกันต่อ
Might we not finden a path of peace?
เอาวะมา เข้ามา อยากจะตายเข้ามา แทง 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 แทงยังเหยื่ออย่ายังเหยื่ออย่ายังแทง ฟาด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 โอ้คุณสุสราวุธนะครับผมสำหรับกุหลาบ8 ดอกโทษทีด้วยพอดีพุไม่มานะครับไม่มีพุไม่มีพุ แทงแทงเข้าไป แทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไปเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวแทงเข้าไปเข้าขาเข้าขามาเข้ามาอีกดิเข้ามาอ๋อ แทงเข้าไปโอ้ยเตะเข้าไปฟาดเข้าไปเรียบร้อยจบตายโหดจัดไปลงนรกให้หมดนะครับผมเขาเรียกว่ามาหาลูกค้า นะครับผมมาหาลูกครับนะครับผม ไออัศวินชุดดำเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวพี่ทำให้ดูน้องนี่แทงไข่นี่ไงแทงไข่แบบนี้เดี๋ยวอัศวินชุดดำจะโดนอย่างนี้อย่ากันดิอย่าดันโอ้ยจะกันดิกูจะสาธิตให้ FC ดูนี่เนี่ยแทงขาแทงแขนนี่พี่จะทำอย่างนี้เนี่ยจะทำอย่างนี้แทงแทงอย่างนี้แทงคันอย่างนี้นี่แทงมันอย่างนี้แทงแทงแทงมันอย่างนี้แทงมันอย่างนี้แทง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 อันนี้ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างนะครับผมอันนี้ตัวอย่างนะครับผม อุ้ยให้รัวๆเลยแต่ Siri แม่งไม่ทำงานเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูทำยังไงกับ Siri ดีวะเนี่ยหรือว่ามันต้องจ่ายตังค์วะ คุณกำลังถ่ายรถสุดโอ้ยใจร้ายอ่ะเอามาแล้วไม่ได้มาไม่มาเหมือนเดิม โอ้ยใจร้าย Siri ไม่ทำงานในพี่เลย Siri ทำงานในพี่หน่อยดิ เอาวะไปกันต่อ พี่ใส่อารมณ์หรือเปล่าไม่ได้ใส่ครับผมพี่ใส่คุณลุงเอ้ยดูไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำแทงเข้าไปโอ้โหแทงเข้าคอแทงเข้าคอแทงเข้าคอแทงเข้าไปก็ยังมันปัดโอ้ยแม่งปัดหูโอ้ยหัวแหว่งเลยว่ะหัวแหว่งเลยโอ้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 ยเรดาร์พังเรดาร์พังแป๊บนึงนะมันต่ำลงมามันต่ำลงมาเนอะเรดาร์พังเรดาร์พัง แทงขาได้แล้วเนี่ยนี่ชนะชุดดำแล้วต่อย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 เรดาร์พังแม่งเอ้ยทำแม่งเอ้ยทำเรดาร์กูพังโอ้มีหน้าล่ะโอ้ มันฟันไปถึงแบบว่า ถึงเกือบถึงจมูกอ่ะ โอ้โหกูว่าแล้วทำไมเรดาร์พัง โอ้เป็นไงแล้วเราก็ชนะมาได้นะครับผมหัวเกือบแตก ไม่ใช่หัวเกือบขาดนะครับดีนะมันฟันมาถึงตรงนี้แค่นี้แล้วมันก็ดึงออกนะครับผมเรดาร์กูเกือบพัง โอ้ยตายเด้อโอ้ยเจ็บเจ็บหมอหมอ หาหมอหาหมอหาหมอเกือบเบอร์มันฟันไปถึงจมูกข้างหนึ่งอะฟันจากหูอะฟันจากหูไปถึงจมูกข้างหนึ่งอะโหดขนาดไหนอะไอ้พวกเนี้ยแม่งใจร้ายกับกูเหลือเกิน ไอ้ตายเถอะ เฮ้ยเราลองเอาขอทานไปปะล่ะ ฮะทุกคนเราเอาขอทานไหมล่ะ นี่ขอทานไปสู้กับระดับ4อะคิดว่ามันจะเป็นยังไงอะขอทาน <laughs> ระดับราชานรกก็ต่อให้นะครับผม
Rosenpiece for Werner
ต่อให้ 4ก็เรียกต่อคุณสราวุธให้20โอ้โหขอบคุณครับผมคุณสราวุธขอบคุณครับผมเฮ้ยนี่ต้องอย่างนี้เลยทีเดียวชนะมาเฮ้ยเพื่อนๆลุยเอาว่ะ
Bad.
3-1นะครับผมเหมือนกูมาถ่วงอะ <laughs> เฮ้ยก็มาจับไว้จับแล้วจับเพื่อนเอาเลยเพื่อนแทงเลยผมจับมาได้แล้วเพื่อนผมจับมาได้แล้วเพื่อนผมจับมาได้อย่าอดีตล้มแล้วเพื่อนผมจับมันให้แล้วเพื่อนลาก เอาว่ะกูผิวไหวกว่าจับมันได้แล้วเพื่อนจับไปแล้วผมจับไปแล้วอย่าใจเย็นเพื่อนดึก นี่อันนี้ใครเนี่ยเพื่อนมันเนี่ยต่อย อ้อยหมอเอ้ยทำไมเรามีสองร่าง อย่าบอกนะเอา ตกนรกโอ้โหเอาเวจีชั้นไหนวะเนี่ยให้ตายเลย ไม่น่าเล่นขอทานเลย ไม่เป็นไรไปเจอชุดดำอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ขออนุญาตนะ <laughs> เราเจอชุดดำในรถก็มีสิทธิ์ตายยาวเลยทีเนี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะหาอาวุธยาวๆไปสู้กับมันอาวุธที่ยาวที่สุดนะครับผมเชิงเทียนนี่แหละยาวสุดแล้วแป๊บเดียวจบนะครับผมเลยใจเย็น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 เดี๋ยวจับเชิงเทียนมันก่อนแทงเชิงเทียนมันจะบั๊กนักนิดนึงนะครับทุกอย่างภายในเชิงเทียนแม่งคมหมด <laughs> ทีเดียว2รูเดี๋ยวทำให้ดูทีเดียว4รูอ่ะเชิงเทียนอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยยังไม่ถึงไอ้บอสเลยก็ตายแล้ว กูไอ้สุดยอดเลยชีวิต <laughs> แล้วจบไปอีก part หนึ่งสำหรับ part นี้ลัคกี้ เกลือ เกรียนจัดเลยทุกคน